ได้เป็นละ
เฮ้ย ได้เป็นแล้วด้วยนะ เฮ้ย เมื่อกี้ไอ้เซเตอร์มันพูดอย่างนั้นวะนะ โอเคฮะ ผมวิ่งมาดูเชิงก่อนแล้วกัน โอ้โห ปิดไฟอย่างนี้ปิดไฟอย่างนี้ ฆ่าไม่ได้เลยว่ะยากว่ะต้องขออภัยนะถ้าเกิดแบบผมเปิดแบบเปิดแผนที่บ่อยๆ
โอเค
โอเค มาทำ quest ก่อน ติด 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 จะฆ่ายังไงดีวะเนี่ย โอเค อาจจะต้องแยกเขาอะตอนเนี้ย อาจจะต้องแยกเขาไปตรงนู้นเลยอะ
อืม
ดูไว้เพื่อนดูไว้ดูไว้ ไม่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 ไปไม่ฟ้อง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 โอเคมาไม่ฟ้อง มานี่มานี่มานี่เราไปหาไล่ไล่ฆ่าคนอื่นกันดีกว่า
เจอศพจากห้องไฟ อยู่ข้างหลังเลยหลังตู้ไฟ
ไม่นะพี่ซุป
ตรงนั้นอะแถวนั้นมีปะ
โหซุปไม่น่าเลย ผมอยู่กับเพชรโตตลอดนะครับสีน้ำตาล
ผมโคตรสงสัยเตอร์เลย
โอ้โห
เหมือนมันมีแว็บนึงที่
เตอร์อยู่ไหน
ห้องไฟแล้วเตอร์ออกมาจากท่อ
ก่อนหน้านี้ก่อน
อยู่กับ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่
ออกมาจากท่อเลยเหรอ
เตอร์ทำ quest ขึ้น
ผมทำ quest ผมทำ quest ผมทำ quest
ใช่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้อยู่ออกซิเจน
คือเตอร์ทำ quest อยู่ห้องไฟฟ้าใช่ป่ะตอนที่เฟิร์สเดินเข้าไป
ใช่ครับ
ก่อน alert
ว่าตอนนั้นเฟิร์สเข้าไปพร้อมจานเจไม่จำได้
ก่อน alert อ่ะในห้องไฟอ่ะใครอยู่ทีม
เฟิร์สไม่กล้ากดแจ้งเพราะว่า เฟิร์สไม่มีหลักฐานที่เพียงพอเข้าใจปะ
คุณคุณเฟิร์สพี่เฟิร์สครับเชื่อผมไหมเมื่อกี้ผมเห็นว่าเอาโอเคคุณเฟิร์สคุณเฟิร์สครับผมสงสัยจารเจนะผมเห็นตอนแรกผมไม่อยู่ในห้องนั้นนะเว้ยคุณคุณเฟิร์สอาจจะตายเพราะจารเจได้นะ
ไม่ตอนที่ก่อนก่อนก่อน alert อะอยู่
ตอนนั้น
เตอร์ไม่ได้เป็นเหรอเห็น
ผมอยู่ขวาสุดผมอยู่ขวาสุดเลยกับสีน้ำตาล
ไม่ใช่ไม่ใช่ก่อนหน้านั้นพี่ก่อนหน้านั้นตอน
ก่อนที่มี alert
อยู่ห้องไฟอ่ะอ่า
ในห้องห้องไฟมีพี่มีเจแล้วมีใครอีกสองคนพี่เห็นอยู่ว่าเข้ามากันสี่คนมีมีคนป่ะ
ตอนไหนอะพี่เข้าตอน
ตอนไหนอะ
ตอนที่พี่เข้าไปซ่อมไฟตอนแรกแล้วมีกันไอ้มีกันอยู่สี่คนอะตอนทำ quest ไฟอะ
ตอนนั้นอยู่เยอะเลยพี่
ตอนนั้นพี่เห็นสี่คนยืนอยู่ด้วยกันแล้วพี่ก็ลงมาก่อนแต่เห็นเจอยู่พอลงมาจากข้างล่างสักพักหนึ่งปุ๊บมันก็มี alert
แต่พี่อ้นใช่ไหมครับผมไม่เห็นจารเจทำ quest เลยนะจริง
ๆผมอยู่ทางขวาเอ๊ะผมอยู่ทางซ้ายกับสีน้ำตาลผมทำอยู่
ทางไหนเจ
พี่เบนมี
ทางไหนกันแน่
พี่เบนว่าไงครับพี่เบน
ทางขวา
อยู่อยู่กับผม
เมื่อกี้เมื่อกี้จารเจบอกอยู่ขวาบนตอนนี้อยู่ซ้ายล่าง
กูพูดผิดกูพูดผิด
เจเจอยู่ไหนเจอยู่ท่อบนเหรอ
ทางซ้ายทางซ้ายห้องตรงกลางอ่ะที่มันอยู่ห้องตรงข้ามกับไอ security อ่ะ
อ๋อห้อง
อ๋อห้องนั้นหนามีหลุมสองอันนะนะพี่
ใช่
เตอร์ไม่ได้เป็นเหรอเตอร์
ก็มุดไป
ตอนแรกอ่ะ
จากโผล่ไป security ได้นะเจ
แต่หนูอยู่กับพี่เตอร์ห้องแอดมินสองคนเขาไม่ฆ่านะหนูดูเขาทำ quest ขึ้นอยู่
แต่ผมผมให้ระวังนะถ้ามีคนตายผมสงสัยจารเจเลยจริงๆ
โอ้โห
มีคนมีคน
พี่จารเจไม่ทำ quest นะนะคุณเฟิร์สกับตาย
ผมทำอยู่ถามสีน้ำตาลดิ กูวิ่งกับสีน้ำตาลเซเตอร์วะเซเตอร์มันนิ่งเซเตอร์มันนิ่งสู้อ่ะมันนิ่งสู้อ่ะเซเตอร์เซเซเตอร์นิ่งสู้
แหม
โอ้โหพี่อ้นพี่อ้นชัดเลยพี่พี่อ้นชัดเลยพี่คาหน้าผมเลยพี่
ตายเองโหวตเอง
ใช่ไหมพี่มาพี่
ผมไม่ได้เป็นถามพี่เกมได้
ใช่ใช่
ใช่
ต้นเลียวเห็นเป็นพี่ใช่ปะ
หนูกดรัวๆมากดูดิหนูกดไม่ทันเขาอะ
โอ้โหพี่อ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
เจฆ่าไงจ๊ะ
ไม่ไม่
พี่
พี่อ้นพี่อ้น
พี่วิ่ง
ผมอยู่กับต้นหลิวผมเห็นคาตาเลย
พี่วิ่งมาทีหลังแล้วอีกอย่างหนึ่งเจไปยืนอยู่ข้างหลังตรงนั้น
ไม่พี่ไม่ไม่
เดี๋ยวนะ
พี่ไม่เห็นหรอว่าผมอยู่ข้างบน ผมอยู่ข้างบนผมกำลังวิ่งลงมา
เจไปยืนอยู่หลังตัวเขาแล้วตัวขาดชุบแล้วก็วิ่งมาพี่ถึงวิ่งเข้าไปหาแล้วพี่กด report
พี่มุมมอง
พี่วิ่งข้างหลังแต่
no no no
สี่ตัวตรงนั้น
พี่พี่กดฆ่าแล้วพี่ report เร็วมากเลยอ่ะเอาจริงๆ
พี่ตัวเด้ง
น่ะถ้าอย่างนั้นชูถ้าอย่างนั้น
ตัวพี่ warp เลยตัวพี่ warp เลยเมื่อกี้
ทุกคนทุกคนในห้องบอกเลยนะ
ทุกคนทุกคนอ้นครับอ้นครับแน่นอน
พี่อ้น
อ้นครับแน่นอน
สองคนนี้ชัดๆถ้าถ้า
พี่มุมมองมันกว้างกว่าคนอื่นพี่ผมเพิ่งวิ่งมา
พี่อ้นนะผมเชื่อพี่อ้น
เจ๊หลิวสองคน
พี่อ้นพี่อ้น
ใช่จริง
ตอนนั้นพี่ทำอะไรอยู่พี่
พี่อ้นๆพี่อ้น
จริง
พี่อยู่ข้างล่างพี่ทำ quest อยู่จากห้องไฟแล้วก็ผู้การน่ะอยู่แล้วพอพอเสร็จแล้วพี่ก็วิ่งขึ้นไปซ้ายบน
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
ผู้กันอยู่เลย
พี่เจทำอะไรอยู่ตอนนั้นพี่ตอนนั้นพี่เจทำอะไร
เดี๋ยวผู้กันฟังนะเดี๋ยวผู้กันฟังนะ
อ่ะฟังก่อนฟังฟังฟังต้นหลิวก่อน
พี่อะทำทำอยู่ทางซ้ายมือเว้ยแล้วพี่ก็เดินออกมาแล้วทีนี้พี่ก็เห็นพี่เจเขาเดินลงไปเว้ยแต่พี่เห็นกระดูกโผล่ตอนที่พี่อ้นวิ่งแบบ
พี่พูดเลยพี่พี่พูดสองคนนี้เจกับหลิว
อ้นแน่นอนพี่อ้นแน่นอน
ใส่เหมือนกันว่า
คู่กันอยู่แล้ว
ผมมาสองคนนะพี่
ไม่ใช่
พี่พี่บอกเลยนะพี่บอกเลยนะเจกับหลิวถ้าเกิดว่าเจกับหลิวไม่ใช่พี่ยอมยอมโดนโหวตตามพี่พูดเลย
อ่ะ
แล้วเราจะรู้ได้
งั้นโหวตงั้นโหวตผมเลยก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวต่อไปก็หลิวหรือไม่งั้นก็โหวตพี่พอโหวตพี่เสร็จปุ๊บใช่ป่ะแล้วถ้าเกิดว่ายังมีรอยนวลอยู่ก็ลองหลิวดิแค่นั้นแหละไม่ยากเออจริง
ๆก็ไม่มีคนโหวตเหมือนเดิม
ถ้าพี่อ้นไม่ใช่รู้แล้วนะ
แค่นั้นแหละพี่บอกแค่นั้นแหละ
จบจบแล้วพี่โอเคเราเราต้องให้เขาไปที่อื่นเราต้องให้เขาไปที่อื่นก่อนเราต้องปิดไฟปิดไฟอำพรางปิดไฟอำพรางเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมีคนไปข้างล่างคนหนึ่งเฮ้ยไม่ไม่ไม่มันต้องขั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 งด้วยขังไว้ก่อนขังไว้ก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชิปโอเคล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนเอ๊ะใครอยู่ตรงนี้นะอ๋อผู้กันนั่นเองผู้กันโอเคผมมาทำ quest หน่อยตึ๊ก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 โอเคเรียบร้อยโอเคครับตัวเหนียวตัวเหนียวตัวเหนียวนี่เอาละเอาละมันได้เวลามันได้เวลามันได้ปับ
เห็นไหมไม่
เห็นไหมว่าแล้ว
โถ
ด้วย
ไอคิวผมโคตรชัดเจนนะเต็มเต็มอ่ะ
คือเห็นแล้วว่าเจยืนประกบคู่แต่สองคนนั้นเรียกว่าต้องปาดคนหนึ่งอีกคนหนึ่งโดนเห็นป่ะถึงเรียกมาพูดไงนี่ที่ที่มันเป็นชู้อ่ะยิ่งอย่างนี้ยิ่งรู้เลยว่าเจกับหลิว
ไม่พี่กระตุกกับพี่
กันแบบอย่างชัด
โอ้โหเสียงเสียงพี่อ้นน้อยกว่าไงเมื่อกี้เจอสองไง
เออ
หนูโหวตไม่ทัน
เชื่อแต่โหวตไม่ทัน
ต่อหน้าฉันเธอทำ
แล้วเมื่อกี้เกมเกมอยู่ตรงนั้นไอ้นี่ชุมฉุกเฉินไปเลย
ผมผมมองหน้าจารเจเลย
ว่าจะกดดีไหม
จารเจเป็นแน่ๆผมคิดอยู่แล้ว
คุณอย่ามาบ้วยผมคุณเซเตอร์
พี่เจทำ quest ในห้องไฟไม่ขึ้นโอ้โหเออ
คุณคุณเห็นผมอย่างนี้ผมผ่านศึกมาเยอะนะครับ
คุณเฟิร์สถ้าเมื่อกี้ผมมาอยู่ในห้องไฟนะคุณเฟิร์สตายจริงๆอ่ะผมบอกให้
ใช่ใช่ใช่
ว่าอย่างนั้น
ผมว่าตอนนั้นเราต้องไปด้วยกัน
จารเจไม่ทำ quest เลยผมเห็นน่ะ
เอ้ย ผมทำเสร็จหมดแล้วผมใช้โปร
เอาปืนยิงหัวผมเมื่อกี้ยังจำได้เลยครับ
หัวเละเลยวะ
report
หัวเละเลย
report
ผมแบบ
ที่ซู
ผมแบบอยู่กับพี่เกมสองคนไม่ไปไหน